ฟุตบอลจบไปแล้วครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับคู่ 4 ทุ่มนะครับก็วันนี้เนี่ยมีเตะกัน6 คู่นะ6 คู่ 4 ช่วงเวลานะครับ คู่แรกนะครับเดี๋ยวเราก่อนเราไปดู รายละเอียดของเกมนะเดี๋ยวเราไปดูผลคู่อื่นก่อนนะครับคู่แรกเนี่ยฟอเรสต์นะครับก็ เอาชนะแมนซิตี้ได้ 1-0 นะครับ คู่ที่เราดูก็คือลิเวอร์พูลก็เอาชนะเซาแธมป์ตัน 3-1 นะครับคริสตัลพาเลซก็เอาชนะอิปสวิช 1-0 ไบรตัน 2-1 กับฟูแล่มนะครับแล้วก็มีคู่ดึก นะครับคู่ดึกก็คือเบรนท์ฟอร์ดกับแอสตันวิลล่านะครับแล้วก็วูฟกับเอเวอร์ตันนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับ นะไปดู 11 ผู้เล่นก่อนครับสำหรับ ลิเวอร์พูลกับเซาแธมป์ตันนะครับ ลิเวอร์พูลเกมนี้นะครับ ก็เจอบ๊วยอย่างเซาแธมป์ตันเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องคิดมากนักนะฮะสำหรับ อาร์เนอร์สล็อตก็ มีการ rotation เปลี่ยนนักเตะ3 คนนะครับ นั่นก็คือจิมมี่การ์ดครับลงมาแทนล็อบโบ นะครับเคอร์ติสโจนก็ มาแทน แม็กอลิเตอร์นะครับส่วน ดาวินนูเยสครับก็ลงมาเล่นแทนไอ้เจ้า โชต้านะครับเพราะว่า ก็ต้องเก็บนักเตะของฟิตหลายๆคนนะครับก็เอาไว้เจอกับปารีสเกมที่2ที่จะเล่นกันในคืนวันอังคาร สัปดาห์ถัดไปนี้นะครับอีก 2-3 วันข้างหน้านี้นะฮะส่วน เซาแธมป์ตันครับแรมเดลเป็นผู้รักษาประตูครับ วอลเกอร์ปีเตอร์แบ็คขวา ซ้ายเป็นแมนนิง คู่เซนเตอร์แบ็คครับ เบลลิสกับเบนาเล็กนะครับส่วนมิดฟิลด์คู่กลางครับสมอลโว กับโอโกซุกวูนะครับ ส่วนตัวรุกใช้ เซเลมาน่าเฟอร์นันเดสแล้วก็ดิบบิงนะครับส่วนหน้าเป้าก็เป็นหน้าที่ของกอนเบกนะครับนี่คือ 11 ผู้เล่นของทั้ง2ทีมนะครับ ก็เริ่มเกมมาเนี่ย ลิเวอร์พูลก็เหนือกว่าค่อนข้างเยอะเนาะ ก็เลยเล่นแบบ เฉยๆเล่นแบบเหนื่อยๆ นะครับเล่นแบบเฉยๆเล่นแบบเหนื่อยๆกว่าจะได้ มีโอกาสจังหวะแรกนี่ก็โอ้โหซัดไป 4-5 นาที นะครับ จาก เคอร์ติสโจนนะก็ยิงหลุดกรอบไปในจังหวะนั้นนะ ครึ่งแรกเนี่ยต้องบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเล่น ไม่ดีเลยด้านซ้าย นะครับทั้งซิมิกัสกับ ดีอาร์ตเนี่ยประสาน งานกันไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อย work ไม่มีโอกาส กดดันแผงหลังเลยของเซาแธมป์ตันนะครับ แต่ฟุตบอลเนี่ยครับมันคือฟุตบอลจริงๆนะครับ ทีมที่ไม่ได้มีโอกาสบุกเลยเนี่ยจังหวะทุ่มของเซาแธมป์ตันเนี่ยจังหวะนั้นนะก็เปลี่ยนมาเป็นประตู 1-0 ให้ เซาแธมป์ตันช็อกแฟนบอลเลยช็อกโลกเลยนะครับ ได้ประตู จากความผิดพลาดนะของกองหลังก็คือฟานไดค์มันก็บังได้แล้วแต่จังหวะนั้นนะ ฟานไดค์บังได้แล้วแล้วก็ปล่อยให้ จะบังให้อลิสันเนี่ย เข้ามาเล่นแต่ปัญหาคือบอลเนี่ยมันเดินบอลมันเดินทางช้า แล้วก็อลิสันมันก็ออกมาช้าเพราะว่า คิดว่าฟานไดค์จะเคลียร์ในจังหวะนั้น กลายเป็นว่าไปกักกันนะฮะกักกันไอ้ กองหน้าเซาแธมป์ตันก็เข้ามาบีบนะครับทำให้ บอลเนี่ยมันก็เฉาะออกมาแล้วมาเข้าทางสมอลโบง ยิงสวนตัวนะซุมเม่สวนตัวแล้วลอดขาเลยลอดขาอลิสันเนี่ยเข้าไปเป็นประตูที่แบบ ช็อกโลกเพราะว่า สมอลโบเนี่ยเล่นมา3ฤดูกาลนะ ยิงไม่ได้เลยเนี่ยนี่คือยิงลูกแรกของเขานะครับโอ้โหเป็นอะไรที่ช้ำใจ แล้วก่อนที่จะหมดเวลาในจังหวะนั้นนะก่อนที่จะหมดเวลาเนี่ย ดาร์วิน นูนเยสครับไปเตะปีเตอร์วอลเกอร์ เตะเลยอะตั้งคือจะบอกว่าตั้งใจเตะไหมมันก็ไม่ถึงกับตั้งใจหรอกก็คือรับใบเหลืองแก่ๆไปนะครับใบเหลืองแก่ๆเพราะว่า VR เนี่ยแม่งเช็คเว้ย แต่รอดมาได้จังหวะนั้น ก็ถือเป็นโชคดีของลิเวอร์พูลไปนะครับที่รอดมา ส่วนครึ่งหลัง นะครับ ลิเวอร์พูลเปลี่ยนรวดเลยครับ นะเปลี่ยน ครึ่งหลังนะเปลี่ยนเอา ล็อบโบลงมาเล่นฝั่งซ้ายแทนซิมิกัส ใส่ แม็กอลิสเตอร์ แทนเคอร์ ติสโจน วัตารุเอนโดก็ลงมา แทน มีฮาวิเอเลียตไม่ใช่เอนโดนะฮะมีฮาวิเอเลียตลงมาแทน เคอร์ติสโจนนะครับแม็กอลิสเตอร์เนี่ยลงมาแทนโซโบสไลนะครับก็กลับไปยืน 4-3-3 นะ 4-3-3 อีกแบบหนึ่งนะของทาง ลิเวอร์พูลนะครับ ก็เล่นมาได้ กี่นาทีอะไม่กี่นาที นะ 4-5 นาที ในครึ่งหลังนะครับลิเวอร์พูลก็มาได้ ประตูตีเสมอนะครับจังหวะนั้นก็ต้องชมหลุยส์ ดิอาซนี่แหละครับ กระชากบอลผ่านเส้นหลังไปไม่ใช่ผ่านเส้นหลัง อ่ะกระชากบอล แล้วตบเข้ากลางให้ดาวินเนี่ย แปเข้าไปเป็นประตู 1-1 นะฮะกองหน้ามันต้องเป็นอย่างนี้ฮะกองหน้าจังหวะเข้าฮอตจังหวะอะไรพวกนี้ต้องเป็นแบบนี้ สำหรับ ดาวิน นูนเยสนะครับก็ ทำประตูให้ลิเวอร์พูลตีเสมอในนาทีที่ 51 นะหลังจากนั้นไม่นานครับ ก็มาเรียกจุดโทษให้ลิเวอร์พูลนะครับจังหวะมันคุกคิกคุกคิกอยู่หน้าประตู แล้วเป็นดาวินเนี่ยบังบอลได้ก่อน แล้วก็โดนในสมอลโบเนี่ย เตะจากด้านหลังนะครับก็เป็นจุดโทษของลิเวอร์พูลในจังหวะนั้นนะครับลิเวอร์พูลก็ สังหารโดยโมซาลาห์ชนะไปไม่ใช่ชนะไป เข้าไปนะครับเป็น2-1ก็คือแซง นะแซงในช่วง 5-6 นาทีที่เล่นกันในครึ่งหลังนะก่อน10 นาทีก่อน10 นาทีในครึ่งหลังเนี่ย เล่นกัน นะลิเวอร์พูลก็มาแซง หลังจากนั้นก็มาได้ลูกที่3นะ ก่อนที่จะได้ลูกที่3เนี่ยลิเวอร์พูลก็เปลี่ยนเอาทั้ง ดาวิด นูเยสนะครับออกใส่โชต้าลงมานะครับ กราฟเฟนแบกนะครับออกนะครับก็ส่งเอนโดลงมานะครับ ส่วน จุดโทษนะครับมาได้ในจังหวะที่ล็อบโบนะครับเปิดขนาดเส้นนะ ให้กับหลุยส์ ดิอาซแล้วก็หลุยส์ ดิอาซก็ จะบอกว่าเสียเหลี่ยมก็เสียเหลี่ยมนะคือจังหวะนั้นในเหลี่ยมของไอ้ กองหลังของ เซาแธมป์ตันเนี่ยเหลี่ยมมันดีกว่า แต่ ในจังหวะที่เบียดกันเนี่ยมันไปใช้แขนพาบอลไป นะใช้แขนพาบอล ผู้ตัดสินเนี่ยก็ ไปดู VAR แล้วก็กลับมาชี้เป็นจุดโทษนะครับทำให้ โมซาลาห์ ยิงเป็นประตูที่2ของเขานะครับแล้วก็เป็นประตูที่3ของทาง ลิเวอร์พูลนะครับก็ เอาชนะ ได้ด้วยสกอร์นี้ 3-1 นะครับก็ทำให้ลิเวอร์พูลตอนนี้นะครับ มี70แต้มนะมี70แต้ม แล้วก็ หนีอาร์เซนอลเป็น16แต้มนะครับ หนีเป็น16แต้มส่วนอาร์เซนอลนะครับจะเตะคืนนี้เจอกับแมนยูนะครับ แข่งมากกว่าอาร์เซนอล2นัดนะครับหนีอาร์เซนอลเป็น16แต้มก็ เตรียมรถแห่ได้ครับสำหรับแฟนๆนะครับ <laughs>